น้อง น้อง ขายอะไรอ่ะ
ขายขนมเค้กขนมไข่ค่ะ
แล้วอีกคนหนึ่งเหรอ
ขนมเค้กค่ะ
ขนมเค้กไปเรียกมาทั้งสองคนเลย ถือของมาด้วย
ลูกของมานะเค้ก
ขายกี่บาท
ขาย ได้สามวันค่ะ
อืมแล้วนี่ไปโรงเรียนปะ
ไปค่ะ
ไปโรงเรียน
ค่ะ
แล้วทำไมถึงได้มาขายแบบนี้อ่ะ
หนูมาขายทุกวันค่ะปกติหนูขายตามร้านค่ะ
อ๋อแต่มันขายไม่ได้ใช่ไหมอันนั้นขายอะไรบ้างเนี่ยมาดูซิ โอ้เยอะแยะเลย ขายเยอะแยะแล้วขายได้ไหมวันนี้
ขายก็พอได้อยู่ค่ะ
พอได้อยู่ใช่ไหม อันนี้ต้องรีบกลับไหม
ก็
ชิ้นละเท่าไหร่ ใช่ไหม
ค่ะ
ชิ้นละ เอางี้แล้วกัน พี่เหมาหมดเลย ดีใจไหม
ดีใจ
ดีใจโอเคนับมาให้พี่เลยใส่ถุง ขึ้นเบาะรถเลย พี่จะไปทำบุญไปนับมากี่บาท มาแล้ว กี่บาท อะไรนะ สองร้อยใช่ไหมเอาวางไว้ เอาวางไว้เลย เรียนเก่งกันปะเนี่ย
ก็ เรียนพอได้โทษค่ะ
โอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับ
อันนี้แถมนะคะ
โอ้ยเก่งจังเลยน่ารักมากอ่ะ หนึ่งพันพอ
ค่ะ
<laughs> ไม่ใช่ อ่ะ หนึ่งพันบาทไม่ต้องทอน
ขอบคุณค่ะ
โอเคเนาะเป็นเด็กดีนะเข้าใจไหม ตั้งใจเรียนเข้าใจไหมครับโอเคครับบ๊ายบายตั้งใจขาย
เหนื่อยหน่อยนะ อยู่กับฉัน เมื่อสิ่งที่ฝัน นั้นมันไม่ง่ายเลย และวันนี้ฉันรู้ ต้องเหนื่อยหนักกว่าที่เคยแต่เธอ ก็ยังยิ้มได้